ดอกเล็กแหกมาแล้วเห็ดปวก หลังบ้านยายตุ้ม สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้อง อีกสองดอกสามดอกจ้ะ ฝนตกหำเพิ่นเนาะ ชุดนี้ดอกใหญ่นะคะ ดอกใหญ่ขาใหญ่ เก็บนำกันยาวๆเลยพี่น้องวันนี้ อือ ดอกแรกแหกหมาน สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับ คลิปยาวๆนะคะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สี่ดอกนี้พอป่นนะคะ ปิ้งนี่ ป่นอิ่มเลยจ้ะ สวยงาม ฝนตกใส่เพิ่นนะพี่น้องเนาะอือ นี่ ดอกงาม ดอกใหญ่ เมื่อวานมาเก็บเลยค่ะพี่น้องมุงนี่ เพิ่นลี่อยู่เนาะ เพิ่นอยู่ใต้ใบไม้บ่เห็น ปลา อีกตั้งห้าดอกพี่น้องพี่นะ เมื่อวานนี่มาแล้วได้มงนี่แต่บ่เห็น สามดอกสวยๆเลย เก็บเห็ดใต้ห่มม่วงเด้อพี่น้องเมื่อวานนี้มาเอาแล้ว สงสัยอันเพิ่นเป็นอันตุ่มๆเป็นลูกปืนก็เลยบ่เห็นเนาะ เพิ่นก็ขึ้นใหม่มื้อนี้ฮะพี่น้องนี่ นี่ นี่ เก็บได้อีกค่ะวันนี้อ่ะ เก็บรัวๆเลยค่ะ ฝนตกเพิ่นก็อยากมึนๆจักหน่อยค่ะพี่น้อง งามจ้ะ งาม ชุดนี้ออกใหม่พี่น้องโอ้ อืม อืม ปาดพี่น้องออกใหม่ออกใหม่อันนี้ เมื่อวานเก็บเลยได้ลูกนี้เพิ่นออกใหม่อีกพี่น้อง เอ้า ตัดเอาเลยพี่น้องตีนเพิ่น นี่ ตัดเลย แย่งกันกับมดตะนอยมดตะนอยกัดนิ้วเจ็บอยู่ได้พี่น้องมดตะนอย นี่ถ้าเพิ่นใหญ่นี่อย่างงามเลยเอาไว้ผัดหมดกิน หอยกิน แยกจูมแยกบานเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บตกมุ่งที่เอาเมื่อวานค่ะพี่น้อง จุ่มนี้ได้ดอกหนึ่ง งามขนาด ปาดไม่อย่างอันนี้พี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่ขนาด บ่ได้เห็นนะพี่น้องเมื่อวานนี่อันนี้แสดงว่าเพิ่นขึ้นเมื่อคืนนี้ บ่ซักก็ออกเป็นลูกปืน เมื่อวานนี่ เห็ดปวกตาบได้นี่พี่น้อง ดอกที่หนึ่ง งาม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  ดอกใหญ่ป่นแซ่บ เก็บตกเก็บตก ดอกนี้ก็เก็บตกเก็บตกนะคะ เก็บตกจุดที่เอาเมื่อวานป้าดอีนาง คือเจินเทินอยู่ผู้เดียวเนาะอืม งามเอา ดอกสมิสามดอกป่นอิ่มค่ะพี่น้อง สองดอกป่นอิ่ม สามดอก พี่น้องจ๋า งามมาก สามพ่อแม่ลูก อ้าวสามเหรอ นึกว่าสอง ที่แรกนึกว่าสองเป็นสามค่ะ อันนี้เป็นพวกที่เฮาบ่เห็นเมื่อวานนี่ค่ะพี่น้องมาเก็บตก สี่พี่น้องเอาห้าเนาะห้าพี่น้องเฮียงกันเต็กแงกพี่น้อง มุงละสี่ดอกห้าดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะติดตามคลิปต่อไปนะคะ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง